รัฐบาลชุดก่อนจนถึงรัฐบาลชุดนี้ถามว่าสนช ถ้ายืนเอาโอกาสที่มันจะไปแปรยติเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทางที่ดีก็คือควรจะถอนร่างออกแล้วก็กลับมาฟังเสียงผู้ถ้าไม่ได้รับการถอนออกแล้วเดินหน้าต่อไปในลักษณะอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เกิดบรรทัดฐานที่กฎหมายหลายตัวเนี่ยก็จะเดินหน้าต่อไปตอนนี้กฎหมายหลายตัวทางการคลังแล้วก็ทางการดูแลสวัสดิการของคนมหาศาลเพราะฉะนั้นหลักการคือขยายความครอบคลุมขยายสิทธิประโยชน์ขยายไม่ใช่ขยายเปลี่ยนแปลงสถานะให้เป็นหน่วยงานอิสระให้ได้แล้วก็อันที่สี่ก็คือความโปร่งใสด้วยการมีคณะกรรมการตรวจสอบที่ชัดเจนแล้วก็มีส่วนร่วมของผู้ประกันตนคือเลือกซึ่งยังไม่รู้ว่าระเบียบนั้นจะเป็นอย่างไร
ครับ ข้อเสนอของคปค คปก
กปก
เท่าที่ดูแล้วในเบื้องต้นอาจจะไม่ได้แตกต่างกับสาระสำคัญของคปคสักเท่าไหร่นัก มั่นใจแค่ไหนฮะว่าถ้าข้อไม่เกิดขึ้นอีกเลยครับ
คือหลักการของเรานะคะวันนี้เนี่ยสนช แม้ว่าจะมาจากระบบไหนก็ตามแต่ว่าเรากำลังจะอยู่ในสถานการณ์ของการปฏิรูปไม่อย่างนั้นเราจะพูดเรื่องการปฏิรูปนะคะ
แต่ก็จะขออนุญาตให้ความเห็น เพิ่มเติมนะฮะจากที่คุณสุนีได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ เราอาจจะไม่มีการมีความเป็นอิสระนะครับตรวจสอบได้ เรื่องของการ มีความ เพียงพอนะฮะที่จะให้เงินดูแลกับสมาชิกนะฮะ